หน่วยการเรียนรู้ที่หก ภาษาโคราชในบทเพลงโคราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาปะกับบุญสมอารมณ์ดีคนโคราชบ้านเองหมอเพลงโคราชครับมาคลิปนี้ เองจีมาเรียนภาษาโคราช ภาษาโคราชเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงวัฒนธรรม อยู่แห่งไหนในประเทศไทย ถ้าพูดโคราชนั่นคือคนโคราชนะครับหรือว่าหลายท่านที่มาจากจังหวัดอื่นแล้วมาอยู่โคราชฉันจนพูดโคราชได้แล้วนะครับ วันนี้ภาษาโคราชนะครับจากกศน เราจะนำเสนอกศนของอำเภอเมืองเราเนี่ยนะครับโคราชเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องภาษาโคราช อย่างเช่นคำที่อยู่ในกลอนเพลงโคราชในคลิปที่ผ่านๆมาครับท่านผู้ชม กะตะกะเติง อ่านะครับหลายท่านนึกออกแล้วอ่ะกะตะกะเติงคืออะไรกะตะกะเติงกะตะกะเติงเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เอออยากรู้ไหม
กระตะกระตึงแปลว่าอะไร
อ่ากะตะกะเติงก็คือ ทำเป็นครึ่งครึ่งกลางกลางยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญอย่างหมอเพลงโคราชฮัดมาใหม่ๆเนี่ยโอ้ยว่าได้ยังไม่คล่องแคล่วยังไม่ชำนาญเนี่ยเปลี่ยนพอกะตะกะเติงเปลี่ยนพอครึ่งครึ่งกลางกลางนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่อยู่ในกลอนเพลงโคราชจำได้ไหมอ่าอะไรล่ะหาบกระดอนคลอนกระเดียว
หับกระดนค้อนกระเดียว
เออ
แปลว่าอะไร
หาบกระดอนคลอนกระเดียว เป็นสำนวนโคราชครับท่านผู้ชมสำนวนโคราช แตกต่างจากสำนวนของภาคกลางนะครับหาบกระดอนคอนกระเดียว หมายถึงการทำมาหากินที่แบกหามหาบ กระจาดขายขนมจีน หาบกระชือขายพักเนี่ยนะครับเป็นประจำหาบกระดอนค้อนกระเดียวทำอย่าง ลำบากยากเข็นนะครับและอีกคำหนึ่งที่อยู่ในกลอนเพลงโคราช คำที่ว่าแกะหัวเราเกาหัวหยาครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เกาหัวล้านนะครับเกาหัวหยาครับท่านผู้ชมนะครับแกะหัวเราเกาหัวหยานี่ก็คือเป็นสำนวนโคราช อยากรู้เลยนี่ว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
นะแกะหัวเราเกาหัวหยาก็คือการทำมาหากินไปเที่ยวหาขุดดินขุดมันหา โกยหาคุยเอ่อถากโยงถากยาหรือว่าเป็นการทำมาหากินที่ลำบากยากเข็นนะครับนี่แหละคือสำนวนของเขาว่าแกะหัวเราเกาหัวยาเมื่อกี้ท่านอาจารย์ฝากมานะครับ โกลกกลาก โอ้หลายคนบอกโอ้ยฉันรู้แกแหละโกรกากนี่
โกกาก
เออ
หมายถึงอะไรทีนี้
แกไม่รู้อะไรเลยดิ
โกกากก็หมายถึงเ
<laughs> เออ หมายถึงเร็วๆ
ร็วเร็ว <laughs> ไวไว
เออไวๆ เวลาไปเล่นเพลงโคราชนี่โอ้ยเขาจะให้เล่นสามโมงเช้าแกแต่งตัวโกรกากเขาเด้อหมายถึงแต่งตัวเร็วๆไวๆไปให้ทันเวลานะครับ
จ้า
แล้วก็อีกคำหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้ย จนแท้ๆเออ
ยนแท้ๆ
<laughs> จนแท้ๆจนหมายถึง มีงานมากจนไม่มีเวลาว่าง
จ้า
เออจนจริงๆหรือว่างานเยอะมากเยอะจริงๆอย่างกศนครูบาอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์นี่โอ้ยไม่มีเวลาได้พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหนเลยจนแท้ๆ <laughs> นะครับนี่มีหลายคำนะครับเป็นภาษาโคราชที่ฟังแล้วมันมีเสน่ห์นะฮะฟังแล้วมีเสน่ห์ โอ้นาเสมอรึมนาเสมอรึมอาจารย์บอกแล้วนาเสมอรึมก็คือเป็นคนที่ อ่าอย่าง เขาบ่นเขาว่าเขา ดูเอางี้ดีกว่าเอายกตัวอย่างอย่างเช่นผัวกับเมีย
จ้ะ
เออผัวไปกลับมาบ้านดึกเมียก็บ่นยายบ่นหน่อยมิผัวก็นั่งทำท้องไม่รู้ร้อนเฉย
นั่งทั้งน้ำเสมอลืมเลยเนี่ย
<laughs> นั่งทำหน้าเสมอรึมคือไม่ไม่แสดงกิริยาอาการอะไรนั่งเฉยๆทำหน้านิ่งๆนะฮะเรียกว่าเสมอรึมนะครับท่านผู้ชมครับ